อะไรคะ จูงมือแม่ไปไหนคะ ทำอะไรคะลูก พอจะลูกมันเสียงดังนะ ไม่เอาแล้ว Luna, can you remember where's your ball? Can you remember? Yeah, I can remember, mommy. อะไรลูก เหนื่อยเหรอคะ กลับเถอะลูก กลับไหมคะ สวัสดีค่ะ ยิ้มหวานแล้ว ยิ้มหวาน จิ๊กจิ๊ก ส่งจูบแล้ว แล้ว ส่งจูบ Blow a kiss เขินอะไรอะลูกเมื่อกี้ทำอยู่เลยฮะ ฮะ อืดค่ะ อืด จืด <laughs>